โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม Fc mobile อีกเหมือนเดิมนะครับ มาสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เราจะมาลุ้นนะฮะ ต่อเวลาพิเศษนั่นเองนะครับ มา มาดูว่ามันจะสุดจริงไหมกับแต้มที่ โอ้โคตรจะแพงฮะ ก็คือตรงนี้นะครับนะ หนึ่ง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามนะครับนะ ก็โอ้โหใช้ตั้ง สามพัน เอ้ย สามหมื่น ดิ สามหมื่น แต้มเลยนะฮะ ก็ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต้มนะฮะ ขาดอีกหนึ่งร้อย เดี๋ยวจะไปแลกเอง เดี๋ยวจะไปแลกอีกตัวหนึ่ง เก้าสิบสี่ ก็พอ ก็พอแหละ ก็น่าจะพอ เออ แล้วก็จะมีข้างล่างนะครับ ถัดลงมาเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด ถึงหนึ่งร้อยสาม ซื้อขายได้ฮะ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน แต้ม โอ้โห โคตรจะแพงทุกอันเลย ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ ก็ในการแลกก็รู้สึกว่าใช้นักเตะ โอ วี อาร์ สูงนะทุกคนนะ ถึงจะ โอ้โห ได้แต้มขนาดนี้ แล้วก็อันสุดท้ายครับ เก้าสิบหก ถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ซื้อขายได้ แล้วก็จะมี หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยสาม นะฮะ ซื้อขายไม่ได้ ก็ใช้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้ม มีใครเปิดหรือยังฮะทุกคน มีใครเปิดหรือยัง มีใครเปิดตัวไหนได้ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ ได้กี่ เอ็ม ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้ครับ ส่วนวันนี้ผมจะเปิดตัวนี้แหละ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสาม นะฮะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสาม ใช้ สามหมื่น แต้มนะฮะ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ชมครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะหาคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะ พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็โหนักเตะรู้สึกว่าโคตรสุดนะ ไกเล็กเบลพวกนี้นะ มาเตอุส อองลีนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ขอสักตัวเถอะ มีใครได้หนึ่งร้อยสาม หรือว่ามีใครได้เปิดหรือยังคลิปนี้ก็ดูเรทฮะ หนึ่งร้อยสาม สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ถือว่าเยอะกว่าปกติในการอ่าเอา เอฟ ซี ไปเปิดอยู่ในร้านค้าอยู่ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปละลายความเกลือก่อนละกัน โดยการเปิดเพชรก่อนละกัน สามพัน เพชรก็คือแพ็คหมานประจำช่องประจำ ไอ ดี ของผมนั่นเองนะครับ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ไปจัดเลยแล้วกันฮะ เอโต้ เดแคนไรท์ เรอัลฟานไดฮะ เท่านั้น ผมเปิด สามพัน เพชรมาสองวันและได้ โอ วี อาร์ ร้อยทั้งสอง สองวันเลยนะ โอ วี อาร์ ร้อยทั้งสองวันเลย มาดูวันนี้ เอโต้จะออกไหม มาดูคลิปนี้ เอโต้จะออกไหมฮะ และก็ไฮไลท์อยู่ที่ตรงต่อเวลาพิเศษ สามหมื่น นะฮะ ต่อเวลาพิเศษ สามหมื่น จะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นขอลุ้น สามพัน ก่อนแล้วกัน ไปครับ ธงแจ่มๆมาก่อน อิตาลี แอล บี โอ้โห คลิปนี้ไม่ไม่หมานแหละ เก้าสิบแปด ฮะ ก็คือละลายเกลือไปก่อน เออ ไม่เป็นไรฮะ ละลายเกลือไปก่อนครับ มา มาอยู่ที่ต่อเวลาพิเศษเลยแล้วกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นขอไปแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกัน ขอไปแลกแต้มก่อนแล้วกันทุกคน เพราะว่าขาดอยู่หนึ่งร้อยแต้มนะ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ขอแลกแต้มก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คำนวณไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ อยู่ที่ อ่า โอเค มาแล้วฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ไป เราไปลุ้นกันเลย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับผมนะ ไฮไลท์อยู่ตรงต่อเวลาพิเศษนะฮะ โอ้ ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ เอาจริงๆรู้สึกตื่นเต้น จัดฟรีไปก่อน จัดฟรีไปก่อนฮะ เจ็ดสิบเก้า ไปฮะ ก็ใครได้ตัวไหนหรือว่าใครเปิดแล้ว ได้ตัวดีๆก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะทุกคนนะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน จัดเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่ๆทุกท่านขอสัก ห้าสิบ ไลค์ก็พอละคลิปนี้นะ ไปเลยฮะ ขอ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นไปแล้วกัน ตัวแรก หนึ่งร้อยหนึ่ง ฮะ มักฮุมเมลฮะ ตัวที่สอง หนึ่งร้อยหนึ่ง แจซินโยเหรอ โอ้ ได้แจซินโยมาอีกแหละ ตัวที่สามจะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห ได้แต่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยวะ ตัวสุดท้ายขอตึงๆดิ โอ้ไคฮาแวต แจซินโยเหรอ โอ้โห ได้แจซินโย แจซินโยผมมีเลยนะทุกคนนะ ก็ต้องเอาแจซินโยแหละฮะ มัคฮุมเมล ซี บี เหรอ โอ้ ซี บี ก็น่าลุ้นว่ะ ซี บี ซี เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง ไคฮาแวต โอ้โห อันนี้ไม่น่าเลย ไคฮาแวต โอ้โห ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง อ่ะ สูงสุดฮะ ก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ ต้อง หนึ่งร้อยสอง ถึงจะคุ้มนะ โอ้โห แต่ก็โอเคแหละ ก็น่าจะเป็นจาซินโยแหละที่เอานะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาจาซินโยฮะ รอบนี้ ไม่เลือกเลยฮะ จาซินโยไป ก็โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับใครที่เปิดได้ตัวดีๆกว่านี้ หรือว่าดีกว่าผมก็ฝากคอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันได้นะพี่ๆทุกท่านเนาะ ส่วนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรคลิปอะไรก็ฝากคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะฮะ